สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ จะมา รีวิวนะคะผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์กาแฟพีริชคอฟฟี่ค่ะเดี๋ยว คุณป้าช่วยแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
อ๋อ
ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อภูมาบัวสันเทียค่ะ
อายุเท่าไหร่คะตอนนี้ค่ะ
ได้เงินเดือนคนแก่เจ็ดร้อยสองสามเดือนแล้วนี่
อายุประมาณ
<laughs> เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบปีนะคะ
จ้ะเจ็ดสิบหกว่ะ
ก่อนคุณป้าพรหมาบัวสันเทีย อ่าก่อนที่จะเลือกดื่มกาแฟพีริชเนี่ยคุณป้ามีปัญหาสุขภาพอะไรมาก่อนคะ
อ๋อ ฟังดีเจน้ำฟ้าประกาศเลยว่าไอ้ว่าแก้ปวดไอ้ป้าเป็น หมอเช็คว่าอะไรรูมาตอยด์ค่ะ
อ๋อ
จะปวดมากข้อมือบวม
ค่ะ
นี่นี่กินไปครึ่งกล่องมันยุบมันมันมีแรงค่ะ มันจะยุบนี่นี่ไอ้
เป็นรูมาตอยด์เนาะ
รูมาตอยด์ค่ะหมอเช็คเลือดว่ารูมาตอยด์
อืมค่ะ
อ่า
หลังจากที่ว่าคุณป้าพรหมมาเนี่ยดื่มกาแฟพีริชคอฟฟี่ไป กี่ซองเอ่อถึงได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเอ่อสุขภาพคะ
เช้าเช้าละซองนี่เมื่อห้าซองเมื่อหกซองเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะเมื่อหกซองหกจ้ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ดูดูมันยุบมีแรงมันไม่ไม่ปวดค่ะนอนคืนก็ไม่ปวด เนี่ยไอ้ไม่ไม่ปวดข้อมือปวดแขน
อืม
ปวดขาค่ะปวดกระดูก หมอ คาดก็ว่ามัน ไอ้ไรไขข้อเสื่อมกระดูกเสื่อมอะไรอย่างงี้นะคะไอ้ยา
ค่ะ
มากินตั้งแต่หกสิบเจ็ดกินเป็นมาหลายปีแล้วค่ะเต็มไม่หายปวด
ค่ะเปลี่ยนแปลงไป
แต่หก อ่า
ในทางที่ดีขึ้นเนาะ
อ่า นี่มากินอันนี้จะ
ค่ะ
เหมือนหกเหมือนหกซองเองค่ะ
ค่ะประทับใจ
อ่า
ยังไงกับพีริชคอฟฟี่คะตอนนี้
ก็กินมันยุบมีแรงมันมันไม่ปวดข้อมือ ปวดแขน กินแค่หกซองเองแต่ดูมันยุบดีดีขึ้นค่ะ
ค่ะก็ประทับใจในพีริชคอฟฟี่
ค่ะ แต่ที่จริงคนไม่ไม่เคยกินกาแฟเลยจะไม่ติดกาแฟตัวนี้อร่อยมาก
ค่ะ มีอาการใจสั่นอะไรยังไงไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะอืม
แต่มันกินตอนเช้าไอ้ซองหนึ่งไง
ค่ะ
เออ
อืม
แต่อร่อยมากรสชาติ <laughs> เชื่อคนคนไม่ชอบกาแฟ
ค่ะ ค่ะแต่ก็ดื่มได้เนาะ
เออแต่อร่อยมากมันมันจะไม่รสมันจะกลมกล่อมอร่อยดี
ค่ะ ค่ะวันนี้น้ำฟ้าก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าพรหมาบัวสันเทียอายุเจ็ดสิบปีที่ได้เลือกทานผลิตภัณฑ์กาแฟพีริชคอฟฟี่ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณป้าพรหมา
อ่า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
ค่ะ